เพราะการมีสุขภาพดีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด รับฟังสารพันเรื่องราว เคล็ดไม่ลับกับการดูแลตนเองง่ายๆ ได้ในรายการ HealthyTime ทาง FM 89.5 MHz
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime มาพบกับคุณผู้ฟังแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการ HealthyTime นะคะรายการที่รวบรวมเรื่องราวเคล็ดไม่ลับในการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆนะคะเราก็นำมาฝากกันในช่วงเวลานี้พบกันนะคะทุกๆเช้าวันพฤหัสบดีทาง FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรีคลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิตนะคะก็เช่นเคยค่ะวันนี้เจอกันนะคะทิ้งท้ายสิ้นปี 2564 กับดิฉันอาทิตยา ปักกะทานังรับหน้าที่ดำเนินรายการแล้วก็วันนี้นะคะมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาพูดคุยกันเริ่มต้นกันนะกับเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะโควิด -19 ซึ่งจริงๆแล้วนะผู้ฟังคะต้องบอกว่าในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้เนี่ยเราจะเห็นว่าผู้คนนะประชาชนมีการเดินทางกลับภูมิลำเนาจำนวนมากนะคะแล้วก็เดินทางเข้าออกในเขตของกรุงเทพมหานครแล้วก็ในต่างจังหวัดด้วยนะคะหนึ่งในความร่วมมือนะคะที่ทางกระทรวงสาธารณสุขขอความร่วมมือก็คือถ้าประชาชนเองมีการเดินทางก็ขอให้ระมัดระวังตัวเองเหมือนที่เรามีมาตรการคุมเข้มมาโดยตลอดนะคะการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาแล้วก็ไม่หย่อนยานนะคะเราไปถึงหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มีการรวมคนจำนวนมากนะซึ่งอาจจะเสี่ยงการเกิดคลัสเตอร์ขึ้นได้นั่นเองนะคะนอกจากนี้แล้วค่ะอีกหนึ่งสิ่งที่รัฐบาลและก็กระทรวงสาธารณสุขรณรงค์นั่นคือการฉีดวัคซีนนะคะทั้งเข็มที่1เข็มที่2แล้วก็เข็ม booster dose หรือว่าเข็มกระตุ้นนะคะและล่าสุดค่ะก็มีข่าวคราวหนึ่งออกมานั่นคือการที่อย.นะคะมีการอนุมัติให้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะคะ วัคซีนไฟเซอร์ตัวนี้ชื่อว่าโคเมอร์เนตีนะคะโคเมอร์เนตีซึ่งเป็นวัคซีนที่จะให้ฉีดในเด็กอายุ 5-11 ปีทั้งนี้นะคะก็มีข้อคำถามค่ะว่าวัคซีนตัวนี้จะมีประสิทธิภาพยังไงบ้างและจะมีผลข้างเคียงยังไงบ้างวันนี้มาฟังกันนะคะเพราะว่าเรามีเรื่องราวนี้นะคะที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าวัคซีนตัวนี้นะมีผลการวิจัยในต่างประเทศเป็นอย่างไรนะคะและคำแนะนำจากทางราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ หลังจากที่อย.นะคะได้อนุมัติวัคซีนไฟเซอร์ในกลุ่มของเด็กเล็กนะคะซึ่งก็จุดความสนใจใคร่รู้ในเรื่องของผลข้างเคียงของไฟเซอร์ในเด็กทันทีค่ะและวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงวัคซีนตัวนี้นะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วัคซีนโควิด -19 ค่ะต้องบอกว่าเป็นตัวช่วยสำคัญนะคะในการลดความเสี่ยงเมื่อติดโควิดแล้วจะมีอาการหนักหรือว่าลดอัตราในการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะซึ่งในกลุ่มผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัวกลุ่มเสี่ยงต่างๆรวมไปถึงประชาชนทั่วไปก็มีการฉีดวัคซีนกันแล้วค่ะส่วนผู้ใหญ่นะคะก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะฉีดครบ2เข็มเรียบร้อยนะคะแต่ว่าในกลุ่มของเด็กเล็กอายุ 5-11 ปีเนี่ยน้องๆเหล่านี้นะคะยังไม่ได้รับวัคซีนโควิด -19 เลยสักเข็มเดียวนะคะเพราะว่าจำเป็นจะต้องศึกษาความเสี่ยงและความคุ้มค่าของการฉีดวัคซีนโควิด -19 กับเด็กให้ละเอียดซะก่อนค่ะ กระทั่งล่าสุดนะคะผู้ฟังคะผลการศึกษาออกมาเป็นที่น่าพอใจนะคะซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่า FDA ของสหรัฐรวมไปถึงหลายๆประเทศเองค่ะมีการอนุมัติให้ฉีดวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์ในเด็กอายุ 5-11 ขวบนะคะเป็นกรณีฉุกเฉินค่ะตามด้วยอย.ไทยซึ่งตอนนี้ก็มีการอนุมัติให้เด็กเนี่ยมาฉีดวัคซีนของไฟเซอร์เช่นเดียวกันนะคะวัคซีนไฟเซอร์ในเด็กอายุ 5-11 ปีนะคะมีชื่อวัคซีนที่ว่าโคเมอร์เนตีนะคะโคเมอร์เนตีค่ะมีฝาสีส้มคนละขวดกับของผู้ใหญ่ที่เป็นฝาสีม่วงนะคะชนิดของวัคซีนเป็น mRNA บริษัทผู้ผลิตนะคะก็คือบริษัทไฟเซอร์ของสหรัฐนะคะร่วมกับบริษัท BioNTech ของประเทศเยอรมนีค่ะปริมาณที่ฉีดนะคะฉีดเข้าที่กล้ามเนื้อค่ะปริมาณ mRNA 10 ไมโครกรัมนะคะหรือว่าเท่ากับปริมาณวัคซีน 0.2 มิลลิลิตรนะคะคิดเป็น 1 ใน 3 ของปริมาณที่เราฉีดในผู้ที่มีอายุ 12 ปีขึ้นไปก็คือลดปริมาณลงนะคะเป็น 1 ใน 3 จากที่ฉีดให้กับผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ จำนวนเข็มนะคะแล้วก็ระยะห่าง 21 วันจากการฉีดเข็มแรกนะคะส่วนในการเก็บรักษาค่ะก็คือจะมีการเก็บเจ้าวัคซีนตัวนี้เนี่ยในอุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียสได้ 10 สัปดาห์นะคะแล้วก็เก็บในตู้แช่แข็งอุณหภูมิ -90 นะคะถึง -60 องศาเซลเซียสได้ 6 เดือนค่ะประสิทธิภาพของวัคซีนนี้นะคะมีการวิจัยออกมาบอกว่าสามารถป้องกันอาการป่วยโควิด -19 ได้ 90.7% ในเด็กอายุ 5-11 ปีนะคะลดการรักษาตัวในโรงพยาบาลลดความเสี่ยงป่วยหนักลดความเสี่ยงของโรค MISC นะคะแล้วก็อาการลองโควิดซึ่งเกิดจากการติดโควิดนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะเราก็มีข้อคำถามนะว่าถ้าเด็กอายุ 5-11 ปีเนี่ยไปฉีดเจ้าโคเมอร์เนตีนะหรือว่าหนึ่งในวัคซีนของไฟเซอร์เนี่ยนะคะจะมีผลข้างเคียงหรือไม่นะคะคุณฟังคะการศึกษาในต่างประเทศเนี่ยจากการฉีดวัคซีนในเด็กอายุ 5-11 ปีเนี่ยนะคะเป็นกรณีฉุกเฉินเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอาการข้างเคียงที่ไม่รุนแรงนะคะมีอาการปวดแขนบวมแดงอ่อนเพลียปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อโดยเกิดขึ้นภายใน2วันหลังจากฉีดวัคซีนแล้วก็หายได้เองภายใน 1-2 วันนะคะแล้วก็มักจะพบกับอาการในเข็ม2มากกว่าเข็มที่1ค่ะซึ่งเขามีการบรรยายเรื่องของผลข้างเคียงออกมาอย่างละเอียดนะคะอาการหลังฉีดเข็มที่1นะคะอาจจะมีอาการอ่อนเพลียนะคะอยู่ที่ 34% นะคะปวดศีรษะ 22% ปวดกล้ามเนื้อ 9% ท้องเสีย 6% หนาวสั่น 5% ปวดข้อ 3% มีไข้ 3% อาเจียน 2% นะคะแต่ว่าหลังจากฉีดเข็มที่2นะคะก็จะมีอาการอ่อนเพลียนะคะ 39% นะคะที่มีการวิจัยออกมาปวดศีรษะค่ะ 28% ปวดกล้ามเนื้อ 12% ท้องเสีย 5% หนาวสั่น 10% ปวดข้อ 5% มีไข้ 7% และอาเจียน 2% ค่ะ ทั้งนี้นะคะก็มีคำถามหนึ่งบอกว่าเรามักจะเห็นว่ามันมีผลหนึ่งนะที่มีการพูดถึงก็คือการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยมีความเสี่ยงในกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบไหมนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่จะเป็นผู้ตัดสินใจว่าบุตรหลานในความดูแลของท่านเนี่ยจะเข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ตัวนี้ไหมนะคะน่าจะเคยได้ยินข่าวมานะคะว่าในกลุ่มเด็กแล้วก็คนอายุน้อยที่ฉีดวัคซีนชนิด mRNA อาจมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือว่าภาวะเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบนะคะแม้จะพบอัตราที่น้อยมากแต่ว่าก็เรียกได้ว่ามีการสร้างความกังวลนะคะว่าอาจจะพบอาการของการฉีดวัคซีนโคเมอร์นาตีของไฟเซอร์ในเด็กอายุ 5-11 ปีหรือเปล่านะคะทั้งนี้ค่ะจากรายงานของศูนย์ควบคุมโรคติดต่อสหรัฐอเมริกาหรือว่า CDC นะคะซึ่งเขามีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในเด็กอายุ 5-11 ปีตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายนถึง 9 ธันวาคมของปีนี้นะคะ จำนวนอยู่ที่ 7,141,428 โดสค่ะพบอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบในจำนวนนี้นะคะ7ล้านกว่าเนี่ยอยู่ที่8รายด้วยกันนะคะเป็นเพศหญิง4รายเพศชาย4รายค่ะโดยพบหลังฉีดเข็ม1เนี่ย2รายหลังฉีดเข็ม2 6รายแต่ว่าทุกเคสนะคะอาการไม่รุนแรงหายไปปกติได้ดีนะคะตัวเลขดังกล่าวนี้นะคะคิดเป็น 1.14 ต่อ 1 ล้านโดสนะคะซึ่งต่ำกว่าที่พบในเด็กอายุ 12-17 ปีหลายเท่ามากๆเลยค่ะ ทางด้านของคำแนะนำนะคะจากราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยนะผู้ฟังคะเขาก็มีการแนะนำเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 สำหรับเด็กและก็วัยรุ่นฉบับที่ 4 นะคะเมื่อวันที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะสรุปเนื้อหารายละเอียดนะคะแบบนี้ค่ะแนะนำนะคะให้เด็กอายุ 5 ขวบไม่เกิน 12 ปีฉีดวัคซีนไฟเซอร์สูตรสำหรับเด็กฝาสีส้มแถบส้มขนาด 10 ไมโครกรัมเข้ากล้ามเนื้อ 2 ครั้งแต่ละเข็มห่างกัน 3-12 สัปดาห์หรือว่า 21-84 วันนะคะระยะห่าง 8-12 สัปดาห์เนี่ยจะดีกว่า 3-4 สัปดาห์ค่ะเพราะว่าจะได้ภูมิคุ้มกันที่สูงกว่านะคะสำหรับเด็กอายุ 5 ขวบไม่เกิน 12 ปีซึ่งเคยติดโควิด -19 มาแล้วนะคะควรฉีดไฟเซอร์สูตรสำหรับเด็ก 1 เข็มหลังหายจากโควิดแล้วอย่างน้อย 3 เดือนค่ะสำหรับเด็กอายุ 5 ขวบไม่เกิน 12 ปีที่ฉีดวัคซีนสูตรเด็กเข็มที่ 1 ไปแล้วและไม่อยู่ครบ 12 ปีหลังได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 แนะนำว่าให้ฉีดเข็ม 2 ด้วยวัคซีนไฟเซอร์สูตรสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็วัยรุ่นขนาด 30 ไมโครกรัมนะคะยังก็ตามแล้วค่ะถ้าหากว่าได้รับเข็มที่2นะคะเป็นขนาด 10 ไมโครกรัมไปแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าได้รับครบถ้วนนะคะไม่จำเป็นต้องฉีดสูตรผู้ใหญ่ซ้ำค่ะ สำหรับผู้ป่วยเด็กและวัยรุ่นนะคะอายุ 5 ขวบขึ้นไปนะซึ่งเคยฉีดวัคซีนชนิดเชื้อตายอย่างเช่นซิโนแวคหรือว่าซิโนฟาร์มครบมาแล้ว 2 เข็มนะคะแนะนำให้ฉีดวัคซีนชนิด mRNA ที่ได้รับการรับรองตามช่วงอายุอีก 1 เข็มค่ะเว้นระยะห่างอย่างน้อย 4 สัปดาห์ภายหลังการฉีดเข็มที่ 2 ค่ะเด็กและวัยรุ่นที่มีภาวะเสี่ยงต่อการเกิดโรครุนแรงหรือว่าเสียชีวิตหากติดเชื้อโควิด -19 นะคะ จำเป็นต้องได้รับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ทุกรายเด็กปกติที่มีสุขภาพดีนะคะผู้ปกครองมีสิทธิ์ที่จะรับวัคซีนให้รับวัคซีนหรือว่าจะปฏิเสธการฉีดวัคซีนก็ได้นะคะแต่ว่าอยากให้มีการรับทราบถึงความเสี่ยงแล้วก็ประโยชน์ของวัคซีนด้วยนะคะและแม้ว่าเด็กอายุ 5-11 ขวบจะไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงที่ติดโควิดแล้วจะมีอาการหนักหรือว่าเสี่ยงเสียชีวิตแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยถ้าติดโควิดนะผู้ฟังคะจะมีอาการลองโควิดซึ่งเป็นอาการหลังจากติดโควิดที่กระทบระยะยาวนะคะอีกทั้งยังมีรายงานของ MISC หรือว่าภาวะมิสซีนะคะหรือภาวะที่เกิดการอักเสบหลายระบบในร่างกายของเด็กหลังการติดโควิด ซึ่งอาการมิสซีเนี่ยแหละค่ะน่าเป็นห่วงมากๆเลยทีเดียวนะคะขณะที่ข้อมูลผู้ป่วยโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนในสหรัฐและอังกฤษเนี่ยพบว่าอัตราผู้ป่วยเด็กที่ติดเชื้อโอไมครอนกำลังเพิ่มสูงกว่าการระบาดในสายพันธุ์ที่ผ่านมานะคะเพราะว่าโอไมครอนเนี่ยมันสามารถแพร่กระจายได้เร็วแล้วก็เด็กส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนดังนั้นแล้วนะคะก็เลยมีการบอกว่าผู้ปกครองเองเนี่ยอาจจะต้องลองพิจารณาถึงความเสี่ยงจากการติดโควิดนะคะแล้วก็การฉีดวัคซีนโควิดในบุตรหลานกันดูค่ะ ก็ต้องขอบคุณข้อมูลนี้ด้วยนะคะจากทางกระปุก .com นะคะแล้วก็จากทางราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยด้วยนะคะก็เป็นหนึ่งข้อที่เรานำมาแชร์ข้อมูลกันเพื่อการตัดสินใจนะสำหรับใครที่มีบุตรหลานแล้วก็ตัดสินใจว่าจะให้บุตรหลานเนี่ยรับวัคซีนของไฟเซอร์ตัวนี้นะคะโคเมอร์เนตีหรือไม่นะคะแต่ว่าก็ย้ำกันนะคะว่า มีการวิจัยออกมาแล้วว่ามีผลข้างเคียงน้อยมากแล้วก็ฉีดแค่1ใน3ของวัคซีนที่ฉีดในผู้ใหญ่เท่านั้นเองค่ะ พักกันสักครู่หนึ่งนะคะฟังเพลงเพราะๆกันก่อนแล้วก็ช่วงหน้าค่ะผู้ฟังค่ะใครที่ใช้ยานะกินยาเนี่ยแหละค่ะ มีความเชื่ออะไรกันบ้างนะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะดิฉันจะมานำเสนอเรื่องราวของความเชื่อแบบผิดๆ8ข้อซึ่งต้องบอกเลยว่า เราอาจจะได้ยินบ่อยแล้วก็หลายๆคนเนี่ยทำด้วยนะและไม่ทราบว่ามันผิดนะคะและจะมีผลกระทบกับร่างกายของเราด้วยนะคะต้องรอติดตามกันในช่วงหน้านะคะกับ Healthytime ค่ะ
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ Healthytime
กลับเข้ามาสู่ Healthytime ในช่วงที่2ของรายการค่ะ ช่วงนี้นะคะเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อแบบผิดๆนะที่เกี่ยวกับการใช้ยานะคะซึ่งอาจจะส่งผลร้ายกับสุขภาพของคุณโดยไม่รู้ตัวค่ะเรื่องราวนี้นะคะเป็นการแชร์ข้อมูลจากแพทย์หญิงทิปภาชุติการโกศลนะคะแพทย์ด้านอายุรศาสตร์ผู้สูงอายุโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ซึ่งคุณหมอในระบุว่ายาเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัย4นะคะที่ช่วยในการรักษาบรรเทาหรือป้องกันโรคแล้วก็อาการป่วยต่างๆทำให้ร่างกายรู้สึกดีขึ้นตามฤทธิ์และก็สรรพคุณของยาค่ะเช่นบรรเทาอาการปวดนะคะลดความดันโลหิตรักษาการติดเชื้อนะคะซึ่งหลักการใช้ยานั้นเนี่ยเราต้องใช้ยาอย่างถูกวิธีนะคะตามขนาดแล้วก็ระยะเวลาของการรักษาค่ะที่เภสัชกรหรือว่าแพทย์แนะนำแต่ว่าหลายครั้งนะคะที่เรามีความเข้าใจที่ผิดด้วยความไม่รู้หรือว่ามีความเชื่อที่บอกกันมาแบบผิดๆนะคะซึ่งจะส่งผลให้การใช้ยาเนี่ยเกิดอันตรายได้ค่ะเช่นเกิดผลข้างเคียงเพราะว่า ได้รับยาเกินขนาดนะหรือว่ายาหลายตัวเนี่ยออกฤทธิ์ต้านกันก็เลยเกิดอาการแพ้ยาขึ้นนะคะตั้งแต่การเล็กน้อยไปจนถึงรุนแรงถึงแก่ชีวิตหรืออวัยวะภายในได้รับบาดเจ็บจากยาค่ะโดยเฉพาะในตับไตกระเพาะอาหารและก็สมองค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรามีด้วยกัน8ข้อนะคะที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะเริ่มต้นกันที่ข้อแรกเลยก็คือความเชื่อที่ว่ากินยาดักเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยค่ะความเชื่อยอดนิยมนะคะที่บอกว่าถ้ารู้สึกเหมือนจะเป็นไข้เนี่ยกินยาดักไว้ก่อนเลยนะคะโดยคิดว่ายาเนี่ยสามารถป้องกันไข้หวัดได้โดยเฉพาะการกินยาพาราเซตามอลหรือว่ายาลดไข้ชนิดอื่นๆในความเป็นจริงแล้วค่ะผู้ฟังคะยาเหล่านี้เนี่ยมีฤทธิ์บรรเทาอาการปวดลดไข้แต่ว่าไม่ได้มีสรรพคุณในการป้องกันอาการป่วยนะคะดังนั้นแล้วค่ะการกินยาดักไข้ตอนที่ยังไม่ได้มีอาการจึงไม่สามารถป้องกันการเป็นไข้ได้นะคะอีกทั้งยาทุกชนิดมีผลข้างเคียงและอาจเกิดอันตรายถ้าคุณกินติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆค่ะโดยเฉพาะยาพาราเซตามอล500 มิลลิกรัมนี่แหละค่ะกินเกินวันละ8เม็ดติดต่อกันเกิน5วันจะมีผลให้ตับทำงานหนักนะจนเซลล์ตับถูกทำลายและมีโอกาสเกิดภาวะตับอักเสบได้ในที่สุดค่ะ2ค่ะก็คือการกินยารวบมื้อค่ะ การลืมกินยามื้อหนึ่งแล้วก็กินรวบยอดมื้อถัดไปหรือว่าการลืมกินยาก่อนอาหารแต่ว่าไปกินพร้อมยาหลังอาหารแทนสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำอย่างมากเลยนะคะเนื่องจากว่าการกินยาแบบรวบมื้อเนี่ยอาจทำให้ได้รับยาเกินขนาดในมื้อถัดไปและยาที่จำเป็นต้องกินก่อนอาหารเนี่ยก็จะถูกลดประสิทธิภาพเมื่อคุณกินหลังอาหารนั่นเองนะคะสำหรับวิธีการรับประทานยาที่ถูกต้องนะคะอย่างแรกเลยนะคะก็คือยาระหว่างอาหารหรือว่ายาพร้อมอาหารค่ะควรกินยาพร้อมอาหารคำแรกหรือว่ากินหลังจากกินอาหารไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะก็กินยาตัวนี้นะที่มีการระบุว่าระหว่างอาหารหรือว่าพร้อมอาหารนะคะส่วนในยาก่อนอาหารค่ะควรกินก่อนอาหารประมาณ 20-30 นาทีถ้าลืมนะคะไม่ต้องกินค่ะให้ข้ามไปกินก่อนอาหารในมื้อถัดไปเช่นคุณผู้ฟังลืมกินยาก่อนอาหารในมื้อเช้านะคะถ้าลืมไปกินในมื้อกลางวันที่มีการระบุเอาไว้หรือถ้าระบุว่ากินเช้าเย็น ลืมกินในมื้อเช้าก็ไปกินในมื้อเย็นนะคะก่อนอาหารมื้อเย็นนะคะหรือนะคะกินหลังอาหารมื้อนั้นอย่างน้อย2ชั่วโมง ถ้ากินหลังอาหารมื้อนั้น2ชั่วโมงก็ไม่ต้องกินมื้อถัดไปแล้วนะคะเพราะว่ากึ่งกลางพอดีนะคะ ยาหลังอาหารค่ะควรกินหลังอาหารประมาณ15นาทีถ้าลืมไม่เกิน15นาทีสามารถกินได้แต่ถ้าเกิน15นาทีให้ข้ามไปกินหลังอาหารในมื้อถัดไปเลยนะคะแต่ถ้าเป็นยาสำคัญที่ห้ามข้ามเด็ดขาดนะคะให้กินของว่างเป็นมื้อเล็กๆแล้วก็กินยาตัวนี้ตามทันทีค่ะ สุดท้ายยาก่อนนอนนะคะควรกินก่อนเข้านอนประมาณ 15-30 นาทีถ้าลืมนะคะให้ข้ามไปกินก่อนนอนในคืนถัดไปค่ะ ในข้อต่อมานะคะก็คือเรื่องของความเชื่อของการกินยาเกินขนาดจะได้หายเร็วๆค่ะการกินยาในปริมาณหรือว่าขนาดนะที่มากกว่าแพทย์กำหนดนะคะไม่ว่าจะเกิดจากอุบัติเหตุความเข้าใจผิดหรือคิดว่าจะทำให้หายจากโรคเร็วขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะคะเนื่องจากว่าอาจจะส่งผลให้เสียชีวิตได้ค่ะดังนั้นนะคะเป็นเรื่องสำคัญค่ะที่เราเนี่ยควรศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจให้ถูกต้องในเรื่องของปริมาณแล้วก็ระยะเวลาของการกินยานะคะซึ่งยาที่พบบ่อยว่ากินเกินขนาดก็คือพาราเซตามอลนั่นเองค่ะแนะนำนะคะว่าขนาดที่ถูกต้องในการกินยา1ครั้งเนี่ยใช้ยาขนาด 10-15 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมเช่นน้ำหนักตัว60กิโลกรัมเนี่ยขนาดยาจะอยู่ที่ 600-900 มิลลิกรัมหรือขนาดยา500 มิลลิกรัม1เม็ดครึ่งนะคะทุก 4-6 ชั่วโมงวันละไม่เกิน5ครั้งนะคะอีกทั้งยาพาราเซตามอลเนี่ยเป็นยารักษาตามอาการนะคะถ้าคุณไม่ได้มีอาการปวดหรือว่าไม่มีไข้เนี่ยก็ไม่ควรต้องกินยาเด็ดขาดนะคะดังนั้นค่ะการกินยาพาราเซตามอลมากเกินไปหรือว่ากินพร่ำเพรื่อนะกินติดต่อกันเป็นเวลานานนะคะอาจจะส่งผลให้ตับเนี่ยทำงานบกพร่องเสี่ยงต่อภาวะตับอักเสบได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะถ้าหากว่าผู้ป่วยนะคะกินยาเกินขนาดแล้วพบอาการไม่พึงประสงค์นะคะเช่นมีอุณหภูมิร่างกายลดลงอย่างรวดเร็วปวดท้องคลื่นไส้หายใจติดขัดชีพจรอ่อนลงความดันโลหิตสูงผิดปกติง่วงนอนสับสนหรือว่ามีอาการหนักถึงขั้นช็อกนะคะควรรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อให้ความช่วยเหลือโดยด่วนค่ะเนื่องจากว่าอาจจะมีอันตรายถึงชีวิตนะคะนอกจากนี้ค่ะยาบางชนิดเนี่ยอาจจะไม่ส่งผลฉับพลันแต่สะสมจนทำลายอวัยวะสำคัญได้ค่ะ และในข้อที่4นะคะคือเรื่องของยาปฏิชีวนะกับยาแก้อักเสบคือยาชนิดเดียวกันค่ะ ยาปฏิชีวนะนะหรือว่าเรียกทั่วไปว่ายาฆ่าเชื้อหรือว่ายาต้านแบคทีเรียเนี่ยนะคะเป็นยารักษาโรคที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียเท่านั้นค่ะเช่นต่อมทอนซิลอักเสบเป็นหนองแผลเป็นฝีหนองที่ผิวหนังหรือว่าปอดอักเสบจากแบคทีเรียทำให้มีเสมหะเหลืองเขียวข้อสำคัญนะคะก็คือยาปฏิชีวนะนั้นมีหลายชนิดและการติดเชื้อในอวัยวะต่างๆของร่างกายก็เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ต่างชนิดนะคะการรักษานะคะก็จำเป็นต้องใช้ยาที่ตรงกับเชื้อที่เป็นสาเหตุเท่านั้นไม่ใช่ว่าคุณจะใช้ยาปฏิชีวนะอะไรก็ได้ในการกินแทนสมมติว่าอาการหนึ่งเคยกินมาแล้วนะคะได้ยามาอ้าวกินยานี้อีกครั้งหนึ่งมีอีกอาการหนึ่งอ้าวเราก็ฆ่าเชื้อเอาใช้ยานี้แล้วกันอันนี้ไม่ได้นะคะเราจะต้องใช้ยาที่ตรงกับอาการเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นค่ะจะต้องมีการปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรก่อนที่คุณจะเลือกยารับประทานเพื่อบรรเทาอาการค่ะ เดี๋ยวพักกันฟังสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งก่อนนะผู้ฟังคะ4ข้อนะคะในช่วงนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยมีอีก4ข้อนะคะจะมีอะไรกันบ้างแต่ฉันเชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งที่คุณผู้ฟังได้ยินกันบ่อยด้วยนะคะจะมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นความเชื่อผิดๆในเรื่องของการใช้ยาติดตามในช่วงหน้านะคะกับ Healthytime ค่ะ
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ Healthytime
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ Healthytime ในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ในช่วงนี้ค่ะผู้ฟังคะเรามาพูดถึงเรื่องราวในภาคต่อนะเกี่ยวกับความเชื่อผิดๆที่เกี่ยวกับการใช้ยานะคะซึ่งจะส่งผลกับสุขภาพของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะช่วงที่แล้วเนี่ยเราพูดไป4ข้อด้วยกันนะคะมาต่อกันในช่วงนี้นะคะกับข้อต่อไปนั่นคือเป็นหวัดเจ็บคอต้องกินยาปฏิชีวนะค่ะภาวะเจ็บคอส่วนใหญ่นะผู้ฟังคะมีสาเหตุมาจากเชื้อไวรัสหรือว่าเรียกกันว่าเชื้อหวัดนะคะส่วนอาการเจ็บคอจากการติดเชื้อแบคทีเรียนั้นเนี่ยต้องมีอาการบ่งชี้อื่นนะเช่นมีไข้สูงมีฝีหนองที่ต่อมทอนซิลนะคะ น้ำมูกเสมหะสีเหลืองเขียวการติดเชื้อไวรัสหรือว่าหวัดไม่มียาฆ่าเชื้อโดยตรงนะคะใช้การรักษาตามอาการให้ร่างกายเนี่ยกำจัดเชื้อออกไปดังนั้นนะคะจึงมีความเข้าใจที่ผิดนะคะว่าเมื่อมีอาการเจ็บคอเนี่ยต้องกินยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะมากินบอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดคุณนำมากินเนี่ยไม่สามารถช่วยรักษาอาการเจ็บคอจากหวัดได้นะคะแต่ว่าถ้าเจ็บคอจากการติดเชื้อไวรัสเนี่ยได้นะคะ2ค่ะก็คือเรื่องของหยุดยาเพิ่มยาลดยาหรือว่าซื้อยาเดิมกินเองต่อเนื่องเป็นปีๆไม่ได้ปรึกษาแพทย์นะคะการใช้ความรู้สึกในการหยุดยาเพิ่มยาหรือว่าลดยาเองเนี่ยเป็นหนึ่งปัญหาที่พบบ่อยเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าอยากจะหายจากโรคไวๆหรือว่ารู้สึกว่าอาการดีขึ้นจริงๆจึงหยุดยาเพราะคิดว่าหายแล้วนะคะข้อเท็จจริงก็คือค่ะโรคบางโรคเนี่ยเขาใช้ยารักษาเพียงระยะสั้นๆก็พอเช่นการติดเชื้อแบคทีเรียถ้ากินครบตามที่แพทย์สั่งกำหนดแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกินต่อนะคะหรือว่ายารักษาตามอาการเช่นยาแก้อักเสบลดปวดยาแก้ไข้ยาละลายเสมหะยาระบายนะคะถ้าหากว่าอาการหมดแล้วเนี่ยก็หยุดทานได้ แต่ในกรณีของโรคเรื้อรังหรือว่า NCD ค่ะอย่างเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงไตเสื่อมเกาต์โรคหลอดเลือดหัวใจหรือว่าหลอดเลือดสมองนะคะโรคเหล่านี้เนี่ยเมื่อเป็นแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเรื้อรังนะคะใช้เวลารักษานานค่ะแล้วก็ต้องอาศัยการใช้ยาควบคู่กับพฤติกรรมนะคะของการปรับพฤติกรรมแล้วก็ตรวจร่างกายตรวจเลือดต่อเนื่องนะคะจึงจะสามารถป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงจากโรคในอีก5 ปีหรือว่า10 ปีข้างหน้าได้นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเคยได้รับวินิจฉัยว่าเป็นโรคในกลุ่มโรคเรื้อรังนะคะก็ต้องเข้าพบแพทย์เพื่อรักษาต่อเนื่อง ไม่ควรปรับยาหรือว่าหยุดยาเองนะคะแม้จะรู้สึกว่าคุณมีอาการดีขึ้นแล้วก็ตามค่ะ ข้อที่7แล้วนะคะก็คือโรคเดียวกันแบ่งยากันกินได้ค่ะในบางครั้งนะคะเมื่อหายจากโรคแล้วแต่ว่ายังมียาเหลืออยู่เนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าเราก็แบ่งยาให้คนอื่นนะที่มีอาการเดียวกันเนี่ยไปรับประทานต่อสิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะคะเนื่องจากว่าผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ยมีโรคประจำตัวพื้นฐานในการทำงานของตับไตรวมถึงน้ำหนักตัวแล้วก็ปัจจัยอื่นๆที่ส่งผลต่อชนิดแล้วก็ขนาดของยาแตกต่างกันนะคะยาจึงเหมาะจะใช้ในการรักษาเฉพาะบุคคลเท่านั้นที่สำคัญที่สุดค่ะผู้ใหญ่ไม่ควรแบ่งยาของตัวเองให้กับเด็กนะคะใช้วิธีแบ่งครึ่งให้ทานเด็ดขาดด้วยความเข้าใจที่ว่ายาครึ่งเม็ดก็จะให้ฤทธิ์เพียงครึ่งเดียวแต่เนื่องมาจากว่าระบบอวัยวะภายในของเด็กเนี่ยไม่เหมือนผู้ใหญ่นะคะการตอบสนองต่อยาเนี่ยแตกต่างกันการที่เด็กนะได้รับยาเกินขนาดเพียงนิดเดียวนะคะจะส่งผลให้เกิดอันตรายกับเด็กได้มากอย่างคาดไม่ถึงค่ะดังนั้นแล้วนะคะจึงไม่ควรกะแบ่งการกินยาของคนอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ตามนะคะใครที่ป่วยอะไรก็ต้องไปพบแพทย์หรือเภสัชกรด้วยอาการของเขาเองค่ะ ทิ้งท้ายนะคะก็คือเรื่องของการกินอาหารการกินยากับเครื่องดื่มที่ไม่ใช่น้ำเปล่าค่ะ เคยไหมคะบางทีบอกว่าไปกินตามร้านอาหารแล้วก็ไม่ได้สั่ง น้ำเปล่านะปรากฏว่าสั่งชามาแบบนี้นะคะก็กินกับยาซะอย่างนั้นนะคะคุณผู้ฟังคะการกินยาที่จะได้ประสิทธิภาพสูงสุดก็คือกินกับน้ำเปล่าที่สะอาดนะคะไม่ควรกินคู่กับเครื่องดื่มอื่นเพราะว่าจะมีผลกระทบกับสุขภาพแล้วก็การออกฤทธิ์ของยาได้นะคะอย่างเช่นกินยากับนมนะคะแคลเซียมโปรตีนแล้วก็เหล็กในนมเนี่ยจะไปจับกับยาบางชนิดนะคะอย่างเช่นยาปฏิชีวนะยาลดกรดนะคะส่งผลกับการดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะคะยาบางชนิดเนี่ยจะออกฤทธิ์ได้ไม่เต็มที่ค่ะ กาแฟค่ะกาแฟมีคาเฟอีนออกฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทนะคะถ้ากินร่วมกับยาที่กระตุ้นระบบประสาทเช่นยาแก้หวัดยาขยายหลอดลมนะคะจะเกิดอาการใจสั่นนะคะหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือว่าเกิดอาการวูบเป็นลมได้ น้ำผลไม้ค่ะน้ำผลไม้รสเปรี้ยวนะน้ำส้มน้ำมะนาวนะคะทำให้กรดในกระเพาะอาหารเพิ่มมากขึ้นนะคะจะทำให้ปวดท้องถ้าเกิดว่าทานคู่กับยาที่มีฤทธิ์เพิ่มกรดในกระเพาะอยู่แล้วค่ะน้ำผลไม้เนี่ยมีผลต่อการดูดซึมของยาบางชนิดด้วยนะคะอย่างเช่นยารักษาความดันโลหิตสูงหัวใจล้มเหลวแล้วก็โรคภูมิแพ้ต่างๆค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะจะมีผลให้หลอดเลือดขยายตัวแล้วก็ปัสสาวะมากขึ้นถ้ากินเวลาใกล้เคียงกับยาที่ออกฤทธิ์ขยายหลอดเลือดหรือว่ายาขับปัสสาวะจะทำให้หลอดเลือดขยายตัวมากเกินไปนะคะเสียน้ำออกมาจากร่างกายเกินความจำเป็นส่งผลให้มีความดันโลหิตต่ำมึนงงและอาจเป็นลมหมดสตินะคะนอกจากนี้ค่ะการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เรื้อรังเนี่ยก็ยังเพิ่มความเสี่ยงโรคตับอักเสบหรือว่าตับแข็งการรับประทานยาหลายชนิดนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งยาที่ขับออกจากร่างกายผ่านตับจะทำให้เซลล์ตับได้รับความเสียหายมากขึ้นนะคะแม้ว่าคุณจะกินยาขนาดที่ปกติก็ตามค่ะ สุดท้ายก็คือน้ำอัดลมนะคะมีทั้งกรดแล้วก็น้ำตาลสูงขัดขวางการออกฤทธิ์ของยาบางชนิดเช่นยาลดกรดยาขยายหลอดลมนะคะการใช้ยาให้ได้ประโยชน์สูงสุดในการรักษาโรคเนี่ยมีเคล็ดลับง่ายๆมากคุณผู้ฟังคะก็คือใช้ตามคำแนะนำของแพทย์แล้วก็เภสัชกรนะคะอ่านฉลากกำกับยาค่ะรับประทานยาในปริมาณที่ถูกต้องตรงเวลาไม่หยุดยาเองถ้ามีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจนะคะปรึกษาเภสัชกรหรือว่าพบแพทย์ผู้ทำการรักษาค่ะสิ่งสำคัญนะคะก็คืออย่าใช้ความรู้สึกส่วนตัวหรือว่าหลงเชื่อสิ่งที่ส่งต่อกันในโลกโซเชียลโดยที่ไม่ตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้องอย่างละเอียดนะคะหรือว่า ไม่รับคำแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะการจะรักษาอะไรก็ตามเนี่ยแนะนำให้พบกับผู้เชี่ยวชาญจะดีกว่าดีที่สุดนะคะขอบคุณข้อมูลค่ะจากแพทย์หญิงทิพภาชุติการโกศลแพทย์ด้านอายุรศาสตร์ผู้สูงอายุโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ค่ะเรื่องของการใช้ยานะผู้ฟังคะบางข้อเนี่ยเราอาจจะทำผิดนะด้วยความรู้แบบผิดๆนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะใน8ข้อที่เราแนะนำกันนะคะไปลองนำไปปรับใช้แล้วก็ทานยาให้ถูกต้องกันดูนะคะเพื่อจะได้ลดอาการดื้อยาของเราลงด้วยค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของเราในสัปดาห์นี้นะคะพบกันใหม่ในปีหน้านะคะใช้คำที่ดูไกลมากๆเลยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็เจอกันนะคะในสัปดาห์หน้านั่นเองนะในช่วงเวลาเดิมแบบนี้นะคะทุกวันพฤหัสบดีค่ะ FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรีคลื่นเทคโนโลยีคุณภาพชีวิตนะคะวันนี้ดิฉันอาทิตยาปกทานังและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่นะคะใน ครั้งหน้านะคะขอให้มีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
FM 89.5 MHz สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี